ลากแฟนไปชิลกับ pool villa เปิดใหม่สุดหรู คลีน ขาวมินิมอล ที่ The Pin boutique resort กระบี่กันค่ะ บอกเลยว่าที่นี่ใหม่มากและสวยตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ เริ่มความเก๋ด้วย welcome ขนมไทยของที่นี่ค่ะ เขาทำเองทุกเมนูเลยนะ ไปค่ะ ตามตองมาเดี๋ยวพาไปดูในห้องกัน หลังที่ตองพักจะเป็น grand pool villa หลังใหญ่สุดๆ เปิดเข้ามาก็จะเจอสระว่ายน้ำส่วนตัวอย่างนี้เลยค่ะ มี bathtub และ bean bag อยู่ข้างนอกด้วย ด้านในก็จะแบ่งโซน โซนนั่งเล่นแล้วก็ฝั่งเตียงอย่างนี้เลย ทีวีสามารถหมุนกลับด้านมาได้ด้วยนะ มาดูในห้องน้ำกันต่อ ห้องน้ำกว้างมากความเก๋คือกระจกสามารถสไลด์ได้ แล้วก็กระจกกว้างสุดๆ สายถ่ายรูปจะต้องชอบที่นี่มากแน่นอน เพราะว่ามีแต่มุมถ่ายรูปสวยๆ ทั้งนั้น ชิคๆ cool มินิมอลสุดๆ แหมมีอ่างทั้งทีก็ต้องตีฟองลงอ่างกันสักนิดเนาะ บอกเลยว่ามุมเนี้ยถ่ายรูปมาคลีนมาก เข้าไปดูรูปในเพจได้เลย การบริการที่นี่ก็ดีสุดๆ ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายตลอดเลย บ่ายๆเขาก็เอา afternoon tea มาเสิร์ฟถึงห้องเลยค่ะ